อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีเช้าวันเสาร์นะครับ วันนี้ก็มาให้ดูโมKaPot MOKAPRESSO นะครับ เอ่อรู้สึกขอบคุณทุกท่านนะครับที่ เอ่อวาล์วเครมาพูดถึงวาล์วเครมาก็คือ ตอนนี้วาล์วเครมา เครื่องกลึงผมมันมีปัญหานะครับ กำลังซ่อมอยู่นะฮะแล้วก็ก็มี เขาเรียกออเดอร์เข้ามานะแต่ว่ายังยังระบายให้ไม่ได้นะครับแล้วก็ยังติดของของคุณคินุริด้วยนะครับจากญี่ปุ่นนะครับก็เกือบร้อยตัวนะครับฉะนั้น ติดปัญหาครับตอนนี้ก็คือเครื่องเครื่องกลึงพังนะฮะยังก็ต้องรอนะครับรอ พยายาม คือทำอะไรไม่ได้ครับผมก็ไม่ได้ช่างซ่อมนะครับแล้วก็อะไรพวกนี้มันก็หายากด้วยฉะนั้นก็ ต้องรอต่อไปนะครับว่าไม่รู้ว่าเมื่อไหร่นะ <laughs> ว่าจะจะเสร็จนะครับ นะครับตอนนี้ว่ามาดูไอเดียนี้ก่อนไอเดียนี้สั่งได้เลยนะครับไอเดียนี้สั่งได้เลย <coughs> แต่ว่าเคมาต้องรอนะครับ จากทาง Shopee ด้วยนะครับฝากจากทาง Shopee ก็ต้องรอครับเดี๋ยวถ้ามีก็เดี๋ยวจะอัพอัพอัปเดตลงไปให้นะครับ ตัวนี้เป็นหม้อลุงนะครับ สามครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันตัวนี้หม้อจีนนะ อยากดูตัวไหนดี คือประสิทธิภาพเหมือนกันนะพอเวลามัน ถ้าเกิดว่าตัวเนี้ยไม่มีปัญหาก็ถือว่าใช้ได้ครับประสิทธิภาพ ในการสกัดกาแฟเหมือนกันนะครับเพราะเพราะว่า เพียงต้องการให้มันกาแฟมันไหลออกมา แรงดันไม่รั่วไม่ไม่ดีดก่อนนะครับ นะครับก็ใช้ได้นะครับถึงแม้ว่าจะเป็นหม้อจีนก็เหมือนกันเพราะพอเวลาออกเอ่อกาแฟออกมาแล้วก็ เหมือนกันนะครับสมบูรณ์แบบนะครับรสชาติพูดถึงรสชาติด้วยนะฮะ เพราะนี่ก็เป็นอลูมิเนียมนี่ก็เป็นอลูมิเนียมนั่นก็เหมือนกันนะฮะ เดี๋ยวจะเอาตัวนี้เลยนะสีส้ม เติมน้ำก่อนเลยนะครับ ใครที่มี โม่อยู่แล้วส่งมาทำได้นะครับ <coughs> ตัวนี้เป็นห้าสิบสี่มิลนะครับตัวนี้ห้าสิบสามมิลใส่ด้วยกันได้นะฮะ แล้วก็ตัวนี้เป็นห้าสิบสามมิลกันใช้ได้นะครับ นิดเดียวไม่เป็นไรใช้ด้วยกันได้ นี่ต้องเคาะนะครับเคาะ ต้องมีเพราะว่ามันล้นไงถ้าเกิดว่าเราไม่ไม่ใช้ตัวเนี้ยนะฮะ นี่จะเป็นเม็ดนะฮะ ก็ไม่ใช่ปัญหานะพูดถึง แต่ว่าเราเคาะเคาะบนเนี้ยมันแตกเลยกระจายเลยนะฮะนี่ดูดิเห็นปะ แล้วก็แน่นด้วย เคาะเคาะเคาะเนี่ยมันแน่นด้วยนะฮะ นะฮะแล้วก็ ปาดเรียบร้อยนะครับ นี่แค่นี้ ลงเลยเนี่ยนี่ ลืมอีกแล้วอ่ะ เสร็จเลยแหมคือแบบไม่ค่อยได้ชั่งเท่าไหร่ไงมันก็เลย <laughs> อ้าวนะฮะคือดีหลุดง่ายเลยเดี๋ยว <laughs> ลืมชั่งว่าจะชั่งทำไม <laughs> จะชั่งทำไมเนาะ ยี่สิบสองจุดหนึ่งห้าอ่ะ ด้วยความที่ความเคยชินที่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ค่อยได้ชั่งนะแต่ว่า ทุกครั้งที่ชงก็ใส่ให้มันเต็มเต็มที่เลยครับ ตกลงว่า ยี่สิบสองจุดหนึ่งห้า นะครับ เผื่อใครที่ชอบชั่งนะฮะ ผมนี่ไม่ใช่สายชั่งนะ <laughs> อ่านะฮะ เนี่ยโอริงธรรมดามากเลย เอ่อซีนยางของจีนนะ <laughs> นี่นี่เราเติมน้ำแล้วนะครับนี่เติมน้ำแล้ว ก็ ใส่เข้าไปเลย พี่น้องวาล์วเครม่าต้องรอนะครับ ผมลืมไปเช็ค เวลาผมตั้งไว้ที่ <coughs> สองนาทีครึ่งครับสองสามสิบนะแล้วก็ กดเวลานะฮะ ไอเดียนี้ต้องเต็มนะครับ ไม่เต็มไม่ได้ มันมันเหมือนกับเครื่องครับ ใช้กาแฟเหมือนเครื่องเลย ถ้าเผื่อว่าไม่เต็มมันออกมาไม่สวยครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะ มันอาจจะมีบ้างถ้าเกิดว่าเรา ละเอียดไปเออบดละเอียดไป หรือว่าเต็มแรงไป คือ ตามวัสดุตามก็เรียกตาม ตามราคาตามวัสดุนะมันมันมันจะบางไปนิดนึงตัวนี้ไม่ใช่บางนะ แต่ว่าตัวเนี้ย safety valve เขาเนี่ยแต่ถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนเป็น safety valve ตัวใหม่ ก็จะเทียบเท่ากับหม้อลุงเลยนะฮะ ก็จะต้องไปเพิ่มตังค์ตัวนี้ผมขายพันนึงครับ ตอนนี้มีมีพร้อมส่งนะครับ นี่คือที่ทำเสร็จฮะ ก็มีพร้อมส่ง ส่งได้เลยตอนนี้พันบาทรวมส่งให้นะครับ แต่ก็คือว่าหม้อลุงก็จะเป็นหม้อรุ่นรุ่นอ่าทั่วไปรุ่นคลาสสิกนะครับ ถ้าเกิดว่ารุ่นสีสันอย่างเงี้ยต้องเพิ่มส่วนต่างนะ หรือว่าถ้ามีก็ส่งมาทำนะครับ ส่งมาทำก็เจ็ดร้อยบาทนะ หนึ่งนาทีครึ่งผ่านไปแล้ว มันน่าจะมาเร็วเพราะว่าผมเปิดไฟแรงนะ ผมดีนิดนึง มันน่าจะมาก่อนเวลา นี่ฮะ เตาแก๊สนะฮะ ซาลาเปา แก๊สจะเร็วกว่าไฟฟ้านะครับ ครึ่งต่อครึ่งบางครั้งนะฮะ เร็วกว่าด้วยความเร็วกว่า แต่ว่าไฟฟ้าก็ประมาณห้านาทีนะ เท่าที่เคย เคยต้ม สองนาทีผ่านไปแล้วนะครับ มาแล้ว มันมาแล้ว เดี๋ยวผมให้ดูทางทาง YouTube นะ มาแล้วนะครับ มาแล้ว เออ มันมาก่อนเวลา <laughs> ใช่ป่ะ นะฮะ เดี๋ยวให้ทาง YouTube แล้วเพราะลง YouTube นี่มันอยู่ได้ตลอดนะฮะ นี่นะฮะ นะวาล์วจะทำงานแล้ว แสดงว่ามัน ลดไฟ นี่ครับก็ตัดช็อตเลยก็ปิดเลยพอดี เห็นป่ะ วาล์วทำงานนะ มันจะมีสีอ่า แรงดันออกนะครับ นี่ฮะ นี่นะฮะ โอ้โห สวยมาก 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 โอ้โห โอ้โห ดูสิครับ โอ้โห สุดๆเลยนะฮะ Espresso Perfect Shot เดี๋ยวให้ดูทาง ทาง Facebook ด้วยนะครับ นะฮะ เนี่ยผมจะดูกลัวจะโดนเสื้อนะ มา ดูความสวยงาม โอ้โห สุดยอดจริงๆนะครับ การทำดูดีแล้วนะครับ ดูเครม่านะเดี๋ยวดู มายังมายัง ดูสิ ดูสิครับ ดูเครม่าฮะ โอ้โห อยากจะถ่ายรูปเลยเนี่ย มันถ่ายไม่ได้แล้ว โทรศัพท์หมดแล้ว สองเครื่อง ดูครับ ดูครับ ดูเครม่าฮะ โอ้โห ดูสิครับ มันเป็น เงามันวาวแล้วแบบแบบ มันมีความ หนา นะฮะ โอ้โห ดูดิ <laughs> นะครับ นี่ จัดตัวนี้เถอะครับ <laughs> ใครที่มีหม้ออยู่ ก็จะประหยัดก็เอาตัวนี้มา เอามาทำนะครับ เอาตัวนี้มาทำ ทำแบบนี้เลยนะครับ จะเปิดร้านขายกาแฟสดก็นี่ครับ ใช้ตัวนี้ คือผมก็แนะนำตัวนี้เพราะว่าอะไรมัน มัน มันสุดกว่าไงนะครับ มันไอเดียใหม่ที่สุดกว่า แต่ว่าต้อง ต้องแลกกับหม้อที่มีอยู่นะครับ ในการที่จะ ดัดแปลงนะครับ แต่ก็ได้ผลงานที่มันได้ก็ดูสิครับเนี่ย แล้วจะไม่ยอมได้ยังไง <laughs> จะไม่สุดได้ยังไงนะครับ เพราะว่ามันเราต้องการที่ดีที่สุดใช่ป่ะ เราก็ต้องยอมนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าที่ ที่ที่ผมขายอยู่ก็คือตัวเมื่อกี้บอกไว้ว่าตัวละ สองพัน บาทนะครับ สามครับ แนะนำสามครับ นี่ผมตัดช็อตก่อนนะ เพื่อที่จะให้ได้ช็อตที่สวยงามนะครับ นี่ดูสิ โอ้โห สวย เพราะว่ามีมีคนต้องการเข้าร่วมวิดีโอได้ป่ะ ลองดูสักครั้งนะครับ ลองดูสักครั้งนะ ผมลองดูว่าผมไม่เคยเล่นนะนะ อืม ยอมรับนะ ผมยอมรับนะฮะ ผมยอมรับพี่เอ่ออืม อืมลองดูนะครับ พี่ก็จะมาเปล่า <laughs> ว่าพี่ก็จะมีอะไรมาคุยเปล่า <laughs> นะฮะผมไม่เคยเล่นนะ ผมไม่รู้แอปที่มันเข้ามาเมื่อกี้นะ ลองดูนะอาตัวสี่นะโอเค <laughs> นะครับ นี่อย่างนี้เลยนะครับ โอ้โห สวยมาก สวยมาก นี่ Espresso Perfect Shot แล้วดื่มแล้วก็ มันอยู่ที่กาแฟเราด้วยนะ กาแฟเราด้วย อือหือ ครับผม สวัสดีครับ สามยามเช้านะ <laughs> เห็นไหมเมื่อกี้สวยไหม <laughs> สวยไหมครับ <laughs> สุดยอดเลยอ่ะ ดูสิ ดูเดี๋ยวก็มันยังเป็นขอบนี่ฮะ เหมือนเราไปดื่มน้ำเอ้ยดื่มกาแฟที่ตามร้านนะครับ นี่ดูดูเครมาดิ <laughs> เอาไอเดียนี้เลยนะครับ ดีกว่าวาวแล้ว แล้วเครื่องคือ ช็อตช็อต เครื่องชง ก็เหมือนแล้ว ความร้อนก็ได้ด้วยนะครับ ตัวนี้ใช้แรงดันในตัวด้วยนะครับ โจทย์ต่อไปเนี่ย จะทำยังไง ให้หม้อต้มชงได้ต่อเนื่อง <laughs> โจทย์ที่ยากใช่ป่ะ ทำยังไงให้หม้อต้มชงได้ต่อเนื่อง ปัญหาเลย นะครับ ผมคิดว่าผมทำได้แหละแต่ว่าราคาได้เปล่าไม่รู้ มีคนสู้ราคาเปล่าไม่รู้นะ ผมทำได้อินชาอัลลอฮ์ <laughs> แต่ว่าจะมีคนสู้ราคาหรือเปล่านะครับ เพราะว่า ทุกๆไอเดียมันก็ต้องมีต้นทุนในการที่จะสร้างขึ้นมานะครับ ในการประดิษฐ์ แล้วก็ต้อง นะ หลายๆอย่างนะครับ คืออย่างที่บอกกันแหละ เดี๋ยวก็มีไอเดียอะไรก็ทำออกมาก่อน ขายได้ไหมก็อีกเรื่องหนึ่งนะ <laughs> ตัวนี้ผมใส่ โรบัสต้าเข้าไปด้วยนะครับ มันออกจะเปรี้ยวด้วยเพราะว่าอะไร เพราะว่าผมใช้กาแฟคั่ว คั่วคั่วออกคั่วกลางนะครับ แล้วมันเป็นกาแฟพิเศษ นะ มันก็ออกเปรี้ยว นะนิดหนึ่งก็ก็สดชื่นดีนะครับ <laughs> ก็คงจะแค่นี้นะครับ ไม่มีอะไรแล้ว เสร็จแล้วนะครับ ให้ดูว่าเนี่ย คือ มันสุดทุกอย่างแล้วนะ พูดถึงว่ามันสุดทุกอย่างแล้วนะครับ ทั้งด้วยเรื่องคุณภาพและคุณภาพเนี่ยมาก่อน และมันสุดๆแล้วจริงๆว่ามันมันได้แบบนี้ครับ ไม่ว่าเรื่องรสชาติ นะครับ หรืออะไรต่างๆนะ คุณภาพหน้าตาของมันนะครับ สุดยอดแล้วครับ ไม่มีอะไรอีกแล้ว <laughs> ไม่มีอะไรที่จะไม่สุดเท่านี้แล้วนะฮะ เออ ก็เรียกนะ ไม่มีอะไรที่จะสุดเท่านี้อีกแล้ว เพราะว่ามัน เรื่องของราคาด้วย เรื่องของต้นทุนที่เราจะทำที่เราจะซื้อมาใช้ด้วยนะครับ มันถูกกว่าแล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็น เป็น เป็นวาลเครมา นี่ นี่งานของตัวเองด้วยซ้ำไปนะ วาลเครมาก็เหมือนกัน ก็ยังแนะนำว่าให้เอาตัวนี้ นะครับ เพราะว่ามันจะดีกว่า แต่ว่าวาลเครมาเนี่ยมันแค่ซื้อไปใส่ได้เลย ใส่ได้ คือไม่ต้องมาทำอะไรมันแล้ว เพียงแต่ว่ามันจะชงยากกว่า มันจะมีการอาการเอ่อ พุ่งด้วยอะไรด้วยครับ เอ่อ วันนี้มี ชาวอิตาลีทักเข้ามา เอ่อ ขอซื้อวาลเครมานะครับ <laughs> อิตาลีนะ อิตาลี ซื้อวาลเครมา ก็บอกเขาดูทาง YouTube ด้วยเลยครับนะฮะ ก็ขอบคุณทุกท่านด้วยครับ ขอบคุณมากครับ หลายๆท่านด้วยนะครับ ชาวอิตาลีเป็นรายที่สองนะที่ที่สั่งเข้ามาเนี่ยเนี่ยผมก็ดีใจนะ เพราะว่าเป็นต้น เป็น เป็นความฝันเลยว่า ยังไงเนี่ยจะ จะ จะส่ง จะส่งงาน เข้าไป ในอิตาลีนะฮะ แต่ว่ามันไม่ใช่ มัน มันใหญ่เกินไปนะครับสำหรับผมนะ ผมต้องมีคนช่วยเข้ามาช่วยนะฮะ <laughs> นะครับเรื่องไอเดียนะครับ ต้องมี อ่า นะครับ คือมันสามารถไปได้แล้วนะ มันไปได้ทั่วโลกแล้ว อย่างเนี้ย อย่างไอเดียเนี่ยมันไปออสเตรเลีย ไปออสเตรเลียแล้วนะครับ <laughs> นะครับ ทีนี้ทำยังไงให้มันแบบขยายนะครับ แล้วก็เพิ่มปริมาณ ตอนนี้ไม่เป็นนะ แค่พูดไปเฉยๆว่าเออ ถ้าเกิดว่าใครมีความสามารถก็เข้ามานะครับ โอเค ก็คงจะแค่นี้ครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม ขอบคุณที่สนับสนุนไอเดียนะครับ ขอบคุณที่แนะนำด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีครับ